ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเดิม หรือมีบัตรเก่าอยู่ หากทางภาครัฐมีการเติมเงินหรือว่ามีการให้เงินพิเศษ ในช่วงโอกาสดีๆที่ผ่านมา ตอนนี้ยังสามารถจะนำบัตรนั้นไปกดเงินสดคงค้างออกมาได้ ซึ่งสามารถจะทำได้เนี่ยตามที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แน่ใจ ว่าคุณยังมีวงเงินเหลือเท่าไหร่ก็ตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน มีวงเงินเหลืออยู่จำนวนเท่าไหร่สามารถจะกดเป็นเงินสดได้ ก่อนที่ระบบจะปิด แล้วก็จะไม่ให้กดเงินสดได้แล้ว หรือจะติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยสอบถามก่อนก็ได้ ฉะนั้นแล้วเงินคงค้างที่สามารถจะกดเป็นเงินสดได้ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเก่าแบบเดิม คุณจะต้องรีบถอนเงินที่เหลือออกมา เพราะว่าหากว่าคุณมีบัตรตามโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คุณยังคงจะมีเงินเหลืออยู่ในช่องของ e-money ฉะนั้นคุณซึ่งเป็นผู้ถือบัตรสามารถจะถอนเงิน e-money ได้ ก็ทำได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนั่นแหละ หรือสาขาของธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใช้เงินก็สามารถใช้ได้นะ ใช้ในการชำระค่าสินค้าแล้วก็บริการผ่านเครื่องชำระเงิน ที่เขารับจ่ายเงินแบบ อี ดี ซี แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินก็ได้ตามร้านค้าธงฟ้าแล้วก็ร้านอื่นๆ ที่กระทรวงพาณิชย์เขากำหนด คุณจะต้องรีบดำเนินการแล้วก็ทำให้เสร็จสิ้น จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้